สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามา ขยายพันธุ์บอนสีโดยการผ่าหัวนะคะ อันนี้เป็นบอนสีที่ครูน้อยเอาไปวางทิ้งไว้กลางแดด ให้ลงหัวนะคะ เพราะว่าเขาใบเหี่ยวใบตก ครูน้อยคิดว่าเขาน่าจะลงหัว ครูน้อยก็เลยไม่ได้บำรุงไม่ได้รดน้ำไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไร แล้วก็ไปวางไว้โคนต้นไม้ที่โดนแดด โดนแดดเต็มๆเลยนะคะ อย่างต้นนี้บางใหญ่ค่ะ ต้นนี้รู้สึกว่าสภาพยังดีอยู่เลยแสดงว่ายังแข็งแรง แต่แต่ละกระถางนี่ดินแห้งหมดเลยนะคะ ไม่ได้ใส่ไม่ได้รดน้ำเลย อาจจะมีบางช่วงที่ฝนตกก็เปียกๆบ้าง ตอนแรกว่าจะทิ้งไว้สักพักหนึ่งแต่ดูแล้ว เดี๋ยวเปียกเดี๋ยวแฉะเดี๋ยวแห้ง ครูน้อยกลัวหัวจะเน่าก็เลยจะนำมาผ่าเลยค่ะ สำหรับต้นนี้คือบับเบิ้ลนะคะ อันนี้แต่ละกระถางนี่เลี้ยงมาเป็นปีแล้วนะคะ อันนี้ละอองทิพย์ค่ะ ส่วนต้นนี้ม้าเฉียว อันนี้เป็นลูกไม้ ปกติครูน้อยจะไม่ผ่าหัวลูกไม้ แต่รู้สึกว่าต้นนี้สวยมากก็เลยจะลองผ่าดูสักหน่อยอาจจะได้ไม้แผงนะคะ สำหรับต้นนี้ซากุระค่ะ ซากุระนี่ใบสวยมากแล้วก็ต้นใหญ่ ปีกว่าแล้วนะคะ เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแต่ละต้นหัวใหญ่ขนาดไหน ต้นนี้สีเบญจรงค์ค่ะ ตอนที่ยังไม่ได้ทิ้งไว้สวยมากเลยค่ะ แต่เห็นว่ามันต้นใหญ่ครูน้อยก็เลยว่าจะทำจำนวน ส่วนต้นนี้ชมพูสิริค่ะ ต้นนี้ป้ายชื่อลบเลือนไปไม่แน่ใจว่าเป็นต้นอะไร นี่นะคะ ก็ใบสวยนะคะ อ๋อ ต้นนี้ ต้นนี้น่าจะเป็นเอกราชค่ะ เอกราช อ่า ต่อไปต้นนี้ ต้นนี้มิ่งมหามงคลค่ะ แต่ละต้นบางต้นนี้อาจจะล้มหัวเลยนะคะ เพราะว่าไม่มีใบเหลือแล้ว แต่บางต้นที่ยังมียอดอย่างนี้ก็อาจจะปลูกไม้จอมไว้นะคะ อันนี้มงกุฎเพชรค่ะ ตอนแรกมงกุฎเพชรต้นนี้มีลูกเยอะเลย ครูน้อยก็ลองเสี่ยงเอาไม่เป็นไรเอาไป ตากแดดหมดเลย อ่ะ เดี๋ยวเรามาล้างรากดูนะคะว่า บอนสีแต่ละต้นเนี่ยหัวใหญ่ขนาดไหน หลังจากที่เรารื้อหัวบอนสีแล้วก็ล้างหัวทำความสะอาดแล้วก็จะได้แบบนี้นะคะเนี่ย อันนี้แต่ละกระถางครูน้อยจะเขียนชื่อปักไว้ไม่งั้นลืม เพราะว่าบางทีใบ หายไป ป้ายหายไป ก็จะจำไม่ได้สำหรับต้นนี้มิ่งมหามงคลค่ะ ต้นนี้เลี้ยงมานานมาก เลี้ยงมาตั้งแต่ครูน้อยเริ่มเริ่มเลี้ยงบอนสีเลย ซื้อมาจาก ตลาดใกล้ๆบ้าน แล้วก็ไม่เคยแบ่งหัวไม่เคยแยกหน่อมาขายเลยนะคะ แล้วก็ต้นนี้ก็ซื้อมาแพงด้วย เพราะช่วงนั้นบอนสีจะมีราคานะคะ ต้นนี้มีชื่อว่ามิ่งมหามงคล ดูนะคะ จากต้นเดียว ที่ครูน้อยซื้อมาเนี่ย ตอนนี้แทงหน่อมาเต็มเลย หัวนี้น่าจะเป็นหัวแม่ที่ว่าซื้อมาครั้งแรกนะคะ แล้วก็แตกหน่อมาเนี่ย นี่นะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดหัวไหนเล็กๆ คุณน้อยก็จะไม่ผ่าหัวนะคะ คุณน้อยก็จะปลูกไปทั้งทั้งหัวเลยสำหรับหัวไหนใหญ่คุณน้อยก็อาจจะฝานสักหน่อยเพราะว่าดูแล้วหัวจะเน่า บางต้นหัวเน่าเนื้อเละไปเลยก็ต้องปาดออกนะคะ ก็อาจจะ เหลือหัวไม่มาก ถ้าสมมุติว่าคุณน้อยแบ่งขายใครไปก็อย่าว่ากันนะคะ เพราะว่าหัวมันเน่า คุณน้อยต้องปาดออกค่ะ อันนี้คือมิ่งมหามงคล ต่อไปต้นนี้บับเบิ้ลค่ะ บับเบิ้ลนี่ต้นนี้ใหญ่มาก เนี่ยหัวใหญ่มากเลยนะคะ เนี่ย สำหรับรากที่เน่าๆนี่จะต้องเอาออกนะคะ เพราะว่าไม่งั้นต้นไม้จะไม่โต คุณน้อยจะตัดจอม เอาจอมไปปลูกแล้วก็เอาหัวมาผ่าชิ้น แต่จะผ่าชิ้น ไม่เล็กนะคะ สำหรับต้นนี้ม้าเฉียว ม้าเฉียวนี่ในกระถางนี้ปลูกสามต้นยังอยู่ทั้งสามหัวแต่เน่า เพราะว่าตอนแรกคุณน้อยไม่รู้คุณน้อยเห็นมันทิ้งใบ ก็ไม่รู้ก็รดน้ำอยู่นั่นแหละ เห็นว่านึกว่ามันไม่งามก็รดน้ำผลที่สุดหัวเน่า เนี่ยก็เลยเหลือแค่นี้ อันนี้เป็นเพราะว่าพอเรา เราไปรดน้ำช่วงบอนสีทิ้งใบเนี่ยจะเกิดแบบนี้คือหัวเน่านะคะ ค่ะต่อไป อันนี้ละอองทิพย์ค่ะ ละอองทิพย์นี่ต้นใหญ่มากเลยนะคะ เนี่ย แต่ทีนี้หัวเน่าก็เลยเหลือแค่นี้ แต่ใบยังอยู่เดี๋ยวคุณน้อยจะ ปาดจอมนะคะ สำหรับต้นนี้เอกราช เอกราชนี่คุณน้อยเลี้ยงมาตั้งแต่เดือน สิงหาปีหกห้านะคะ เนี่ย ไม่เคยไม่เคยผ่าหัวเลย อันนี้ เนี่ยหัวใหญ่มากเลย มีเขี้ยวเต็มเลยนะคะ แต่ละต้นนี้มีเขี้ยวเต็มเลย ต่อไปต้นนี้ ซากุระ ซากุระนี่ก็หัวใหญ่มากเลย สำหรับต้นที่ ยังมีใบเหลืออยู่น่ะ คุณน้อยจะปาดจอมนะคะ แล้วก็เอาจอมมาปลูกแล้วก็หัวมาผ่า แต่สำหรับต้นไหนแต่อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยคงจะ เอาจอมมาปลูกไม่ได้แล้ว เพราะว่าไม่เหลืออะไรแล้ว นี่นะคะสำหรับ รากที่เน่าๆนี่ ถ้าเพื่อนๆเจอแบบนี้รากเน่าๆต้องเอาออกนะคะ ให้เหลือแต่รากขาวๆแล้วบอนสีของเราก็จะโต ต่อไปต้นนี้มงกุฎเพชร คุณน้อยเสียดายจังเลยมงกุฎเพชรคุณน้อยเอาไปวางไว้กลางแดด ในช่วงที่มันกำลังแตกยอดใหม่แตกหน่อใหม่ ถ้าคุณน้อย แยกหน่อซะตอนนั้นก็จะได้หลายต้นเลย ปรากฏว่าคุณน้อยไปทิ้งตากแดดไว้ ยอดที่ขึ้นมาใหม่ๆก็ตายหมดเลย แต่หัวใหญ่มากนะคะ อันนี้มงกุฎเพชร ต่อไปต้นนี้ ต้นนี้ลูกไม้ต้นใหญ่มาก ใหญ่มาก คุณน้อยปล่อยทิ้งปล่อยขว้างจนหัวเน่าเหลือ เหลือครึ่งหัว อันนี้เดี๋ยวก็จะลองผ่าดู อันนี้ไม่ไม่มีจอมเลยนะคะ อันนี้ต้องล้มจอมหมดเลย ต่อไปค่ะ อันนี้ชมพูสิริค่ะ ชมพูสิรินี่ใบใหญ่มาก แต่ไม่แตกหน่อไม่แทงหน่อใหม่เลย ครูน้อยก็เลยจะผ่าหัวค่ะ ต่อไปต้นนี้สีเบญจรงค์ สีเบญจรงค์นี่ครูน้อยเลี้ยงมาพอๆกับมิ่งมหามงคลนะคะ เนี่ย หัวจอมนี่ใหญ่มาก แต่ยอดเน่าไปแล้วค่ะ อันนี้ลูกทางนั้นนะคะ ใหญ่มากเลย สีเบญจรงค์ อันนี้เดี๋ยวครูน้อยจะผ่าหัวนะคะ สีเบญจรงค์จะใบแบบนี้นะคะ เนี่ย สวยมากเลย เดี๋ยวครูน้อยจะผ่าชิ้นไม่ไม่เล็กค่ะ เพราะว่าถ้าผ่าชิ้นเล็กนี่ เวลาเกิดมาใหม่นี่ไฟจะกัดสีนาน ครูน้อยจะผ่าหัวชิ้นใหญ่ๆ พอเวลาเกิดมาก็จะได้กัดสีสวยๆเลย อ่ะต่อไป อันนี้บางใหญ่ค่ะ อันนี้รากรากเน่าเยอะเลยนะคะ แบบเนี้ย รากเน่าๆเหลืองๆนี่ต้องตัดออกเลยนะคะ แต่ยังมีใบเหลือ ครูน้อยจะเอาจอมมาปลูกค่ะ ต่อไปต้นนี้ลูกไม้ ปกติลูกไม้นี่ครูน้อยจะไม่ผ่าหัวหรอกนะคะ เพราะไม้ไม่มีชื่อ แต่สำหรับต้นนี้สวยมาก ก็จะลองผ่าดูเผื่อจะแผลงได้ ได้ลูกใหม่สวยๆนะคะ นี่นะคะ นี่คือการล้างหัวบอนสีเพื่อจะนำมาทำจำนวน เดี๋ยวครูน้อยไปผ่าชิ้นหัวก่อนค่ะสำหรับดินที่เราลื้อกระถางบอนสีนี่เพื่อนๆจะต้องนำมาตากนะคะ ตามนำมาตากให้แห้งสนิทเลย เพราะว่าเมื่อกี้ครูน้อยรื้อดูเนี่ยมีทั้งมด มีทั้งตะเข็บ มีทั้งกิ้งกือเต็มไปหมดเลยนะคะ ต้องเอามาตากให้แห้งกรอบเลย จึงจะนำมาใช้ใหม่ได้ จะผสมผสมปุ๋ยคอกลงไปด้วยก็ได้ หรือใบกัมปูตอนที่กำลังจะนำไปปลูกนะคะ แต่ที่แน่ๆต้องรอให้แห้งสนิทก่อนนะคะเนี่ยอันนี้เป็นดินที่รื้อจากกระถางสักครู่นี้ค่ะ หลังจากที่เราผ่าหัวบอนสีแล้ว ครูน้อยก็จะไปล้างให้สะอาด แล้วก็แช่ในน้ำปูนใสนะคะ เนี่ยแล้วก็มาวางผึ่งไว้ให้แห้ง บางบางต้นนี้อาจจะได้ไม่กี่หัว เพราะว่าหัวเล็ก เอ่อได้ไม่กี่ชิ้น เพราะว่าหัวเล็ก บางต้นก็จะได้หลายชิ้นหน่อย นี่นะคะ บอนสีที่ครูน้อยผ่าหัว เดี๋ยวครูน้อยจะผึ่งให้แห้งก่อน แล้วค่อยเพาะลงไปในกระบะ ถ้าสมมติว่าบางบางต้นที่มีไม่กี่ชิ้น ครูน้อยจะปลูกลงไปในกระถางเลยค่ะ บางต้นก็ได้ชิ้นเดียว อันนี้คือ บอนสีที่ครูน้อยผ่าหัวค่ะ ครูน้อยจะจดชื่อวางไว้ สำหรับต้นจอมนะคะ ครูน้อยก็จะปลูกใส่กระถาง อันนี้คือต้นจอม ที่ที่ยังมีใบเหลืออยู่ ครูน้อยก็จะปลูกต้นจอมไปด้วย ส่วนมิ่งมหามงคลนี่ไม่ได้ผ่าชิ้นเลยค่ะ เพราะว่า หัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ ครูน้อยกลัวจะไม่รอดก็เลยจะปลูกลงไปทั้งหัวเลย นี่นะคะ บอนสีที่ครูน้อยผ่าหัว เดี๋ยวครูน้อยจะไปปลูกใส่กระบะค่ะ หลังจากที่เราผ่าหัวบอนสีแล้ว ครูน้อยก็จะเอาต้นจอมเอามาปลูกใส่กระถางค่ะ ก็ไม่ได้ไม่ได้ใช้กระถางใหญ่มาก เดี๋ยวรอให้เขาโตอีกสักหน่อยหนึ่งเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนกระถางใหม่ สำหรับต้นนี้คือบับเบิ้ลนะคะ เนี่ย บับเบิ้ลอันนี้หัวใหญ่มาก นี่นะคะ ส่วนไปต้นนี้ลูกไม้ค่ะ ลูกไม้เหลือใบเดียว อันนี้เป็นต้นจอมค่ะคุณต้นจอมครูน้อยจะไม่ได้แบ่งขายนะคะ เพราะว่าเขาจะไม่มีหัวแล้ว ทีนี้เราจะดูว่า อ่า ผ่าชิ้นผ่าที่เราผ่าไว้มันโตหรือยังมันงอกหรือยัง ก็จะดูจากต้นแม่นี้ได้เลย ถ้าสมมุติว่าต้นแม่นี้ฟื้นตัว แตกยอดแตกหน่อใหม่นี่แสดงว่าลูกเขาก็โตแล้วค่ะ ครูน้อยจะสังเกตแบบนั้น ก็ประมาณเดือนหนึ่งเขาก็จะงอกแล้วค่ะ อันนี้บางใหญ่ค่ะ บางใหญ่นี่ ต้นใหญ่หน่อยนะคะ เนี่ย เนี่ยกำลังแทงยอดใหม่ด้วย ก็ไม่ใช่ว่าต้นจอมนี่จะรอดทุกต้นนะคะ บางครั้งเราเอา เอาหัวไปผ่าได้ลูกมาบางทีแม่ไม่รอดก็มีนะคะ ที่ครูน้อยเคยทำ ก็มีเหมือนกันค่ะ บางทีเขาโทรมมาก บางทีเรา เราฝานหัวเข้าไป เหลือจอมนิดเดียว บางทีเขาก็ไม่รอดเหมือนรอดเหมือนกันต้องดูแลดีๆ ส่วนต้นนี้ ต้นนี้ชมพูสิริค่ะ ชมพูสิริที่ใบใหญ่มาก ครูน้อยก็ปล่อยให้ทิ้งใบเลย พอดียอดนี้เขาแทงมาใหม่ ก็เลยเอาจอมมาปลูก อันนี้ละอองทิพย์ค่ะ ส่วนซากุระนี่ ซากุระนี่ยอดยอดเหี่ยวไปเลย ครูน้อยก็เลยเอาจอมมาปลูกในนี้ สำหรับกระบะนี้ก็คือเอกราชทั้งหมดเลยค่ะ เอกราชนี่ไม่ได้ผ่าหัวเลย แยกหน่อมาปลูกทุกกระถางเลย เพราะฉะนั้น เอกราชชุดนี้ มีหัวหมดทุกทุกกระถางนะคะ เนี่ยแล้วหัวใหญ่ด้วย แต่ก็ไม่ใหญ่ขนาดที่จะนำไปผ่าได้ ครูน้อยก็เลยไม่ได้ผ่าเลย สำหรับชิ้นผ่านะคะ ครูน้อยจะ เอาใส่ กล่องแบบนี้นะคะ โดยคุณครูน้อยใช้วัสดุคือเพอร์ไลท์ค่ะ เป็นวัสดุในการเพาะชิ้นผ่า เพอร์ไลท์นี่ครูน้อยจะเอาไปล้างน้ำหลายๆน้ำเลยค่ะ ล้างให้สะอาดเลย แล้วครูน้อยก็เอาชิ้นผ่าที่ครูน้อยผึ่งไว้ให้แห้งนะมาใส่ อ่าแล้วโดยที่ครูน้อยจะจดไว้ด้วยว่าครูน้อย ผ่าเมื่อไหร่ก็คือวันที่สิบพฤศจิกายนปีสองห้าหกหก อันนี้มงกุฎเพชรค่ะ ส่วนต้นนี้สีเบญจรงค์ สีเบญจรงค์ ครูน้อยผ่าชิ้น ชิ้นใหญ่หน่อยนะคะ เพราะว่าถ้าผ่าชิ้นใหญ่นี่ข้อดีคือ บอนสีที่เกิดมานี่เขาจะต้นใหญ่แล้วก็กัดสีสวย ข้อเสียก็คือได้จำนวนน้อย ส่วนการชิ้น การผ่าชิ้นเล็กๆน่ะข้อดีคือเราได้จำนวนเยอะ แต่ข้อเสียก็คือฝักเขาจะเกิดนานฝักเขาจะกัดสีใช้เวลานาน ข้อดีอย่างเดียวก็คือได้จำนวนเยอะ อ่ะอันนี้บางใหญ่ค่ะ บางใหญ่มีไม่มากก็เลยใส่รวมกับ บับเบิ้ลค่ะ โดยครูน้อย ปักป้ายไว้ กันลืมค่ะ คนละซีกบับเบิ้ล กับบางใหญ่ ต่อไปอันนี้มิ่งมหามงคล มิ่งมหามงคลรวมรวมกับลูกไม้ค่ะ ส่วนข้างล่างนี่ซากุระ ซากุระกับลูกไม้รวมกัน นี่นะคะ ชิ้นผ่าที่ครูน้อย ทำไว้ ชิ้นผ่าพวกนี้ในกล่องนี้ครูน้อยจะทิ้งไว้ในร่มประมาณ สามอาทิตย์ค่ะ หลังจากสามอาทิตย์แล้วครูน้อยจะมาวางไว้ในตู้อบ โดยให้โดนแสงแดดในช่วงกลางวัน เพราะว่าอยู่ใต้สแลน แล้วจะทำให้ บอนสีที่เกิดใหม่น่ะมีใบเยอะ อันนี้ครูน้อยลองทำมาแล้วค่ะ นี่นะคะ อันนี้ สักสองอาทิตย์นะคะ ถ้าใครอยากได้ก็ทักมานะคะ เอกราช ก็สามารถแบ่งปันเพื่อนๆได้ค่ะ สองอาทิตย์เขาก็จะฟื้นตัว เพราะอันนี้ไม่ได้ผ่าหัวเลยแค่แยกหน่ออย่างเดียว ส่วน จอมพวกนี้จะต้องใช้เวลาเป็นเดือน เป็นเดือนแล้วชิ้นผ่าก็จะงอกพอดี นี่นะคะ ปกติครูน้อยจะไม่ค่อยผ่า ไม้ทั่วๆไปครูน้อยจะผ่าพวกชายชน ศิลาหุ้มทอง ธาตุบางแก้ว เพชรเจ็ดสีอะไรพวกนี้ครูน้อยจะผ่าพวกนี้ค่ะ อันนี้ก็เพิ่งมาผ่า ไม้อื่น ก็ลองดูเพราะว่าหัวมันใหญ่มาก จะไม่ผ่าก็เสียดาย ถ้าไม่ผ่ามันก็จะหัวเน่า ถ้าเราไม่แยกออกมา นี่แหละคือข้อเสียของบอนสี ถ้าเราทิ้งไว้นานๆ ไม่ไปไม่นำมาขยายพันธุ์หัวเขาก็จะเน่า แทนที่เราจะได้บอนสีเยอะๆ เราก็ บางทีตายหมดเลย อันนี้นะคะ ช่วงนี้ครูน้อย ไม่ได้นำบอนสีมาแบ่งปันนะคะ เพราะว่ามันกระถางใหญ่มาก ครูน้อยรอตัดยอดก่อน ตัดยอดแล้วให้มันงอกใหม่ มันจะได้ อยู่ในกระถางเล็กๆได้ ตอนนี้กระถางใหญ่ ต้นใหญ่ส่งยาก ครูน้อยก็เลยไม่ได้มาแบ่ง แต่ถ้าสมมุติว่าใครอยากได้บอนสีต้นใหญ่ๆก็ได้นะคะ มีนะคะ มีเยอะด้วย นี่นะคะ สำหรับวันนี้ครูน้อยขอบคุณเพื่อนๆนะคะ มีเพื่อนใหม่หลายคนที่กดติดตามช่องครูน้อยบอนสี แล้วก็ขอบคุณเพื่อนเก่าที่แวะชมกันเสมอมานะคะ ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามาชมวันนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องครูน้อยบอนสีบ้างนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ